แพ้
<laughs> โอเคครับผมยอม
คุณมองตาผมดิ
เฮ้ยคุณจมูกบานก่อนคุณแพ้
แพ้แล้วแพ้แพ้
แพ้ก็ได้
มันแค่วินมอไซค์
ในฐานะที่เป็นนักแสดงสายวายมีความคิดเห็นเกี่ยวกับความรักของเพศที่สามอย่างไร
อ่า
คำถาม
ไปเลย
เออสำหรับผมนะครับ
แทน
จริง ๆ แล้วอ่ะผมอ่ะรู้จักคำว่าวายเนี่ยตั้งแต่ผมอยู่มัธยมแล้วผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้เลย แล้วผมรู้สึกไม่รังเกียจอะไรเขาเลย ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะครับเขาสามารถรักกันได้
ใช่
ผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องจำกัดเพศหรืออะไรเลย และและมากไปกว่านั้นผมคิดว่าการแต่งงานระหว่างเพศตรงกันเพศเดียวกันนะครับมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามอะครับสำหรับผมผมรู้สึกโอเคมากๆกับความรักไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอะครับครับผม
ถ้าเกิดวันหนึ่งได้คบกันจริง ๆ ขึ้นมาจะรับได้ไหม
หมายถึง
ใช่ ถ้าเกิดวันหนึ่งได้ได้ได้คบกันจริง ๆ จะทำใจได้ไหม
สำหรับผมผมถ้าพูดตามตรงเลยนะครับ ผมไม่มีปัญหากับการที่จะคบเพศตรงข้าม แต่สิ่งที่อาจจะทำใจไม่ได้คือความรู้สึกทางเพศครับ ครับผม
คืออะไรอ่ะ
อ่ะผมตอบให้ดีกว่า
เออ
ที่พี่ถามเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราคบกันมาจริงๆถ้าถึงวันนั้นแล้วมันต้องคบกันจริงๆด้วยความสมัครใจแล้วแบบรักกันจริงๆมันก็ไม่ไม่มีใครมีปัญหาหรอกครับผมว่า
อืม จริงหรือเปล่า
อะไรฮะไม่หลุดสักครู่นะครับใบหลุดครับผมอ๋อพูดเลยนะ <laughs> อย่างที่ผมบอกแหละครับอาจถ้าถึงวันหนึ่งที่เราต้องคบกันอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายนะที่เราต้องคบกัน
ครับ
ก็อาจจะไม่มีอะไรที่มันแบบรังเกียจกันหรือว่ามีความคิดที่มันหยิ่ยๆกันนะ <laughs> อาจจะเป็นความสมัครใจทั้งสองฝ่ายแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ปกติครับผมอาจจะเป็นไปเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร
อืม อืม
แต่ว่า ก็คงจะรู้สึกเขินๆแล้วเนาะถ้าสมมติไม่สมมติว่าวันหนึ่งแบบเราเคยเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
ก็จริง อืม
แล้ววันหนึ่งมาคบกันอ่ะแล้วพอเราย้อนกลับมาสมัยแรกๆที่แบบเอ้ยมันจะมาเป็นแฟนกันได้ยังไงเฮ้ยแค่คิดผมก็เขินแล้วนะ
อืม
ขนลุกอะ
นั่นแหละครับ
ครับ
ครับผม
ครับโอ้ย
ขึ้นมาจริงๆเนี่ย คุณจะรับ
ถ้าคบกัน
อ่ะถ้าเกิดว่าได้เป็นแฟนกันขึ้นมาจริง
ได้ไหม
ๆแล้ว
อืม
รับได้ไหม จะเปิดใจให้กันได้ไหม
อืม
ผมมองว่าถ้ามันเป็นแฟนขึ้นมาจริงๆนะครับผมมองว่าเราเรารับทุกอย่างได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราโอเคกับทุกอย่างอยู่แล้ว ถึงตกลงปรงใจเป็นแฟนกันนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ธรรมดามาก
อืม
เมื่อคนสองคนรู้สึกชอบพอกัน หรือว่าถูกใจกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้า
สัมพันธ์ ครับ
ใช่ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนครับ ทุกคนทุกคนมีหัวใจแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันหมดใช่
อืม
ครับหล่อไหมครับ
หล่อมากครับผม
แน่แน่นอน
หล่ออยู่แล้วด้วยอะ
โห
ให้ฝากถึงซีรีส์และผลงาน
โอเคครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ แฟนคลับทุกคนนะครับ ติดตามซีรีส์เรื่องรักนาย My Ride ด้วยนะครับ อีกไม่นานเกินรอครับ ก็จะได้ชมกันแล้ว เพราะว่าเราจะเปิดกล้องกันแล้วนะครับ
ครับ
ยังไงก็ติดตามทางโซเชียลหรือว่าทาง ไลน์ ที วี Subscribe กันไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับ
อืม ใช่เรามี pilot ออกมาแล้ว pilot teaser อ่า
อืม
ใช่ครับผม ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรักนาย
ครับ
My Ride ครับ
ครับผม